ค่ะวันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีลูกไม้นะคะ ต้นละห้าสิบบาทมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นลูกไม้นะคะ กระถางที่หนึ่งค่ะห้าสิบบาทนะคะ แดงแป๊ดเลยนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นกระถางที่สองนะคะกัดสีแล้วสวยมากนะคะนี่ค่ะ เป็นฟอร์มพุ่มฟอร์มกอนะคะ ต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่สองกัดชมพูนะคะ แบบนี้ อันนี้ให้ไปห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ กระถางละห้าสิบค่ะ ลูกไม้ค่ะ กระถางที่สามนะคะ อันนี้คือเริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ แล้วก็มีเปิดเปิดเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่เหมือนกัน รากทะลุแล้วนะคะ กระถางที่สามค่ะห้าสิบบาท กระถางที่สี่ค่ะห้าสิบบาทนะคะ แอบติดด่างมานิดนึงด้วยนะคะ กระถางที่สี่ค่ะ รากทะลุแล้วนะคะ กระถางที่ห้าค่ะ มีกัดสีนะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดแล้วนะคะ นี่ออกแนวไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นใบหอกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นกอกอเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอันนี้กระถางที่ห้าค่ะห้าสิบบาทหมดเลยนะคะ กระถางที่หกนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะห้าสิบบาท กระถางที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นทรงใบยาวๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่เจ็ดก็มีต้นกัดสีนะคะ เป็นพุ่มกอสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มกัดแล้วนะคะ กระถางที่เจ็ดค่ะ กระถางที่แปดนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ กระถางที่แปดกระถางที่เก้านะคะ สวยมากสีหวานๆนะคะ กระถางที่เก้ากระถางที่สิบนะคะ นี่ค่ะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่สิบนี่แอมมีใบแบบเรียวๆยาวๆมาด้วยนะคะ อันนี้กระถางที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดสวยมากค่ะ ลูกไม้นะคะ มีสองสีในหนึ่งกระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปกระถางที่สิบสองนะคะสิบสองนี่นะคะสิบสองห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นที่สิบสามนะคะ สวยๆเลยนะคะสิบสามห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ต้นที่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ มีลูกติดด้วยนะคะ สีเปิดๆนะคะ สวยมากนี่ เปิดชมพูนะคะ สวยนะคะ อันนี้สิบสี่ค่ะห้าสิบบาท ใบเขามันจะห่อๆอย่างนี้นะคะ เป็นที่ใบเขาเองนะคะนี่ค่ะ ต้นที่สิบห้านะคะ มีสีขาวแล้วก็สีชมพูนี่ค่ะ สีชมพูสวยนะคะนี่ค่ะ ต้นที่สิบห้าค่ะ ต้นที่สิบหกนะคะห้าสิบบาทค่ะ เม็ดชมพูนะคะ เปิดๆสวยเลยนะคะอันนี้ อันนี้เขาจะแบบเม็ดกระจายใบใบทรงใบคมนะคะ อันนี้สิบเจ็ดนะคะ สีหวานน่ารักมากนะคะอันนี้เป็นทรงๆแบบพุ่มๆนะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ต้นอาจจะยังไม่โตมากนะคะ ทรงเตี้ยๆนะคะสิบเจ็ดค่ะ ต้นที่สิบแปดนะคะ กัดสีสวยมากนี่ค่ะ ใบใหม่กัดสวยมากนะคะ ทรงใบสวยนะคะอันนี้สิบแปดค่ะ คล้ายๆบอนเก่าเลยนะคะ กัดสี ต้นที่สิบเก้านะคะ สีน่ารักมากนะคะ สีชมพูหวานๆเป็นฟอร์มกอนะคะนี่ค่ะ ฟอร์มพุ่มประมาณนี้นะคะสิบเก้าค่ะ ต้นที่ยี่สิบนะคะ เป็นสีแบบประมาณสีน้ำตาลนะคะนี่ค่ะยี่สิบ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สีสวยมากยี่สิบเอ็ดค่ะ ต้นที่ยี่สิบสองนะคะ สีสวยมากนี่ค่ะ มีใบออกแนวยาวๆด้วยนะคะยี่สิบสองค่ะ กระถางที่ยี่สิบสามนะคะ สีสวยมากนี่ค่ะ แล้วก็มีไม้กัดสีอยู่ด้วยในหนึ่งกระถางนะคะ เป็นฟอร์มต้นคู่นะคะ แต่คนละสีค่ะ กระถางที่ยี่สิบสามค่ะ กระถางที่ยี่สิบสี่ค่ะ นะคะ สวยมากนะคะ ฟอร์มกอเนี่ยค่ะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ลูกไม้สวยมากนะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ กระถางที่ยี่สิบห้านะคะ สวยมากทรงใบดีมากนะคะอันนี้แล้วก็เริ่มกัดสีอันนี้เริ่มกัดชมพูแล้วนะคะยี่สิบห้าค่ะ กระถางที่ยี่สิบหกนะคะ นี่ค่ะแอบติดด่างด้วยนะคะ สีแบบสวยมากเข้มๆนะคะ ใครชอบเข้มๆแต่ว่ามีหวานๆไปด้วยนะคะ คือครบจบในกระถางเดียวนะคะยี่สิบหกค่ะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เส้นใบขาวนะคะ ใบพื้นใบชมพูเนี่ยค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะ กระถางที่ยี่สิบแปดนะคะ สีออกชมพู แบบเข้มๆเลยนะคะ หวานๆเนี่ยค่ะ ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปกระถางที่ยี่สิบเก้าค่ะ นี่เป็นสองต้นคู่นะคะ สวยนะคะ สีแบบไปน่ารักดีค่ะ เกือบกลมๆนะคะ กระถางที่สามสิบนะคะ นี่ค่ะ เริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็สีหวานๆนะคะ เป็นต้นคู่ค่ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดนะคะ นี่ค่ะเส้นใบสีชมพูนะคะ นี่สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบสองค่ะ นี่นะคะ มีสีแบบนี้นะคะ แล้วก็สีหวานๆในหนึ่งกระถางนะคะ กระถางสี่นิ้วทั้งหมดเลยนะคะสามสิบสองค่ะ กระถางที่สามสิบสามนะคะอันนี้สีสวยมากเหลือบๆนะคะ นี่ค่ะสามสิบสามนะคะ กระถางที่สามสิบสี่นะคะ นี่ค่ะ สีหวานเลยนะคะสามสิบสี่ค่ะ ต่อไปสามสิบห้านะคะ เป็นสีเปอะขาวนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มกอนะคะ กระถางที่สามสิบหกนะคะ เป็นเปอะชมพูนะคะ สวยมากหูใบด่างนะคะ นี่ค่ะสามสิบหกค่ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเปอะเปอะแล้วก็นี่ค่ะ ต้นลูกสวยมากนะคะสามสิบเจ็ดค่ะ กระถางที่สามสิบแปดนะคะสามสิบแปดนี่ค่ะ สวยมากสามสิบแปดฟอร์มกอนะคะ กระถางที่สามสิบเก้านะคะ สีสวยมาก วันนี้พ่อมาช่วยนะคะเจ้าของสวนมาดูเองเลยนะคะ วันนี้สามสิบเก้าค่ะ กระถางที่สี่สิบนะคะ นี่ค่ะ เม็ดแดงนะคะสี่สิบค่ะ วันนี้ก็จะมีมาทั้งหมดสี่สิบกระถางนะคะ ใครสนใจกระถางไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะห้าสิบทุกกระถางนะคะ ถ้าแบบโอน โอนค่าส่งเหมาห้าสิบนะคะ ไปทางเหมาเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวหนูจะมีอะไรมาแบ่งอีกนะคะ หรือว่าพาไปชมพันธุ์อะไรอีก ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ คลิปนี้ถ่ายประมาณตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวถ้าตัดเสร็จเดี๋ยวจะลงก็ อาจจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ